พามาแกะกล่อง Unbox STIHL MS 361 ตัวเครื่องนะครับบอก safety โอเค เวลาอุปกรณ์มาก็ครบเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีไขควงแบนบล็อกขันหัวเทียน แล้วก็ประแจ L หัว torque คู่มือ ฉบับเล่มแท้ โซ่ STIHL แท้ เป็นโซ่โค่นหลังโค้ง ในส่วนของ MS 361 มีความต่างอะไรกันบ้าง ตัวนี้ก็ไม่มีในส่วนของกระเป๋า กระเป๋าใส่อุปกรณ์ กระเป๋าผ้าใบเล็ก คู่มือเขาก็จะเป็นเล่มเล็กๆหมดเกลี้ยงแล้วนะครับ ในกล่องก็จะมีตามนี้เลย STIHL MS 361 นะครับ ตัวนี้กำลังของเขาเรียกมาได้อยู่ที่ 4.6 แรงนะครับ 59 ซีซี ลูกสูบของเขาเนี่ยขนาด 47 มิล 2 แหวนนะครับ สเตอร์พ่วงแหวนนะครับ แหวน3/8-7 นะครับ ถังน้ำมันเชื้อเพลิง ขนาดความจุของถังน้ำมันเบนซินนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ 0.685 ลิตร น้ำมันเลี้ยงโซ่ 0.325 ลิตรนะครับ น้ำหนักเครื่องเปล่าตัวนี้จะอยู่ที่ 5.6 กิโลนะครับ จุดเด่นของเขาคือระบบกันสะเทือน ชุดระบบกันสะเทือนของเขาจะมีทั้งสปริงและลูกยางกันสะเทือนนะครับ ได้ความนุ่มนวลมากกว่าตัว 382 ท่อไอเสียเขารูออกไอเสียเขาอยู่ด้านใน เสียงเงียบ ความ smooth ความนุ่มนวล ประหยัดน้ำมัน เหมือนรถขับรถเก๋ง ระบบการสตาร์ท ตัวนี้ก็จะมีวาล์ว วาล์วลดกำลังอัดเวลาเรากระตุกสตาร์ทนะครับ มือจับก็เป็นในส่วนของ elasto ดึงสตาร์ทไม่ดีดด้วย บาร์25 นิ้ว นี่บาร์ นี่นะครับ โครงสร้างจะเป็นมีเนียมแมกนีเซียมนะครับ มีเนียมแมกนีเซียมนะครับ เสาตัวนี้ก็ขนาด 12 มิล เสื้อสูบเขาทำมาสวยงาม ข้างในก็จะมีโลโก้ของ STIHL นะครับ โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมร้านเอ็ม อาร์ อุปกรณ์เชียงรายขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ